จดหมายฉบับแรกของเปาโลถึงทิโมธี เปาโลใช้เวลาหลายปีในการเดินทางไปที่ต่างๆ ก่อตั้งบรรดาคริสตจักรใหม่ และเขาได้สร้างทีมขนาดใหญ่ที่ร่วมภารกิจนี้ด้วย ทิโมธีเป็นหนึ่งในนั้น ครั้งหนึ่ง ขณะเปาโลอยู่ที่เมืองริสตา เขาได้พบกับแม่ยายผู้สัตย์ซื่อของทิโมธี และเขาก็ประทับใจในตัวทิโมธีที่เปี่ยมภาระใจและอุทิศตนเพื่อพระเยซู เปาโลเป็นพี่เลี้ยงให้ทิโมธีอยู่หลายปี ก่อนจะเริ่มส่งเขาไปทำภารกิจในคริสตจักรอื่น เมื่อเปาโลได้ยินว่าผู้นำกลุ่มหนึ่งเข้าแทรกแซงคริสตจักรเอเฟซัสและสอนผิดเกี่ยวกับพระเยซู รวมทั้งการเป็นสาวกของพระองค์ เขาก็ส่งทิโมธีไปเผชิญหน้ากับพวกผู้นำพวกนี้ และจัดระเบียบคริสตจักรนี้ใหม่ หลังจากทิโมธีไปถึง เปาโลก็ส่งจดหมายนี้ไป เพื่อติดตามและแนะนำทิโมธีว่าจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ยังไง จดหมายฉบับนี้มีรูปแบบที่เท่มาก ตอนต้นและตอนท้ายของจดหมาย เป็นการมอบหมายภารกิจให้ทิโมธีไปเผชิญหน้ากับพวกผู้นำและกับศาสนศาสตร์ผิดเพี้ยนของพวกเขา เนื้อหาตรงกลางแบ่งออกเป็น2ส่วนเต็มไปด้วยคำแนะนำเชิงปฏิบัติเกี่ยวกับปัญหาทั้งหลาย ซึ่งทิโมธีเผชิญในคริสตจักรเอเฟซัส สุดท้ายแล้วทุกตอนถูกเชื่อมโยงหรือสรุปด้วยบทกวี3ชุด ซึ่งแต่ละชุดจะสรรเสริญพระเยซูผู้เป็นขึ้นจากตายในฐานะจอมกษัตริย์ของโลก ให้เราไปดูเนื้อหาเหล่านี้ด้วยกัน เปาโลเริ่มด้วยการทบทวนว่าเขาส่งทิโมธีไปเอเฟซัสเพื่อเผชิญหน้ากับพวกผู้นำที่กระจายคำสอนประหลาด เขาบรรยายว่าคนพวกนี้มัวหมกมุ่นอยู่กับการคาดเดาความหมายของโทรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวและลำดับพงในพระธรรมปฐมกาล พวกเขาได้สร้างคำสอนประหลาดเกี่ยวกับอาหาร การแต่งงาน และเรื่องเพศ โดยไม่สอดคล้องกับคำสอนของพระเยซูหรือของเหล่าอัครทูต เปาโลถึงขั้นระบุชื่อบางคนในพวกนี้ อเล็กซานเดอร์กับฮีเมเนอัส เขาชี้ให้เห็นว่าคำสอนของคนพวกนี้ได้ทำให้คริสตจักรแตกแยกยังไง มันทำให้เกิดการโต้เถียงกัน อันที่จริงเราดูได้อย่างง่ายๆว่าคำสอนพวกนี้ผิดเพี้ยน เพราะคำสอนคริสเตียนที่แท้จริงจะต้องสอดคล้องกับวิถีของพระเยซู และส่งผลให้เกิดความรักและความเชื่อแท้ เปาโลยังบอกอีกว่าเป้าหมายของโทราไม่ใช่เพื่อส่งเสริมให้คนคาดเดาไปเรื่อย แต่เพื่อเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสภาพของมนุษย์ อย่างที่ได้ทำกับเปาโล คำสอนที่ถูกต้องจากโทราจะนำผู้คนให้เห็นพระคุณของพระเจ้าที่เปิดเผยในพระเมสสิยาผู้มาเพื่อช่วยคนบาปและคนชอกช้ำแตกสลายเปาโลจบส่วนนี้ด้วยบทกวีที่ให้เกียรติกษัตริย์เยซูเหนือทุกสิ่ง และเรียกร้องให้ทิโมธีจัดการกับคนเหล่านี้ รวมทั้งคำสอนผิดของพวกเขา จากนั้นเปาโลก็พูดถึงปัญหาเจาะจงในคริสตจักรที่เกิดจากผู้สอนผิดเหล่านี้ ขั้นแรกเปาโลให้คริสตจักรจัดประชุมอธิษฐานเป็นประจำ เพื่ออธิษฐานเพื่อผู้นำของโรมและเพื่อสันติสุข เพราะแผ่นดินที่สงบสุขนั้นจะสร้างบริบทที่ส่งเสริมให้สาวกของพระเยซู ประกาศคำสอนเกี่ยวกับพระเจ้าแห่งสันติสุขผู้ปรารถนาให้ทุกคนได้รับความรอด พระเจ้าผู้ส่งพระเยซูมาเป็นคนกลางแต่ผู้เดียว เพื่อประทานชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่ของทุกคน ไม่เหมือนผู้สอนเท็จ เปาโลย้ำกับทิโมธีว่า พระเจ้าปรารถนาจะไถ่ทั้งโลก และการอธิษฐานจะช่วยให้สิ่งนี้เด่นชัดในใจของพวกเขา จากนั้นเปาโลก็พูดถึงปัญหาเกี่ยวกับชายและหญิงที่ได้รับอิทธิพลจากผู้สอนเท็จเหล่านี้ในเอเฟซัส คำสอนของครูเทียมเท็จทำให้ผู้ชายโต้เถียงทางศาสนศาสตร์กันอย่างดุเดือด เปาโลบอกให้พวกเขาหยุดได้แล้ว เขาบอกว่าผู้ชายพวกนี้ควรจะเรียนรู้ที่จะอธิษฐาน จากนั้นเขาก็ตำหนิกลุ่มสตรีที่มีฐานะในคริสตจักร พวกเธอทำให้การประชุมในวันอาทิตย์เป็นเหมือนการประกวดแฟชั่น พวกเธอแข่งกันแต่งตัวฟู่ฟ้าหรูหรา จนทำให้คนอื่นที่ไม่อาจหาเสื้อผ้าแบบนี้มาใส่ รู้สึกอับอาย ไม่เพียงแค่นั้น ผู้หญิงบางคนในกลุ่มนี้ยังยึดตำแหน่งของผู้นำคริสตจักร และพวกเธอก็สอนศาสนศาสตร์ผิดเพี้ยนของผู้สอนเท็จให้กับคนอื่น เปาโลจึงบอกให้พวกเธอเงียบลง เขาบอกว่าพวกเธอไม่ควรจะสอนหรือนำคริสตจักร จากนั้นเขาเล่าเรื่องอาดัมและเอวา รวมถึงงูจากปฐมกาลบทที่ 3 เนื้อหาตรงนี้ของเปาโลเป็นเหมือนที่เปโตรเคยบอกไว้ มันเข้าใจยาก มีความเห็นแตกต่างมากมายว่าเปาโลต้องการสื่ออะไรจากตรงนี้ บางคนคิดว่าเปาโลห้ามไม่ให้สตรีสอน หรือนำบุรุษในคริสตจักรเลย และความเห็นของเขาเกี่ยวกับอาดัมและเอวา ก็มีเพื่อสื่อว่าพระเจ้าได้สั่งให้บุรุษเท่านั้นที่ควรจะเป็นผู้นำในคริสตจักร บางคนคิดว่าเปาโลห้ามไม่ให้สตรีมีอำนาจในฐานะผู้นำเหนือบุรุษในคริสตจักร แต่หลังจากได้รับการอบรมแล้ว สตรีก็สามารถที่จะสอนในฐานะผู้นำคริสตจักรที่อยู่ใต้อำนาจของบุรุษได้ แต่บางคนก็คิดว่าเปาโลห้ามเฉพาะบรรดาสตรีในเอเฟซัสเท่านั้น และความเห็นเกี่ยวกับอาดัมกับเอวา ก็มีเพื่อเปรียบเทียบว่าสตรีเหล่านี้ถูกผู้สอนเท็จหลอกได้ยังไง ไม่ว่าคุณจะมีความคิดเห็นแบบไหน เปาโลสื่อชัดว่าสตรีในเอเฟซัสจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การนำของทิโมธี และจำเป็นต้องได้รับการสอนเรื่องศาสนศาสตร์อย่างเหมาะสม ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยพวกเธอให้เติบโต จนพวกเธอจะได้เป็นผู้รับใช้สตรีที่โดดเด่น อย่างคนที่เปาโลได้เอ่ยชื่อไว้ในจดหมายฉบับอื่น เช่น เฟบี ยูนิอัส หรือปริสซิลา เปาโลเดินหน้าแก้วิกฤตผู้นำนี้ต่อ เขาเรียกให้ทิโมธีตั้งทีมขนาดเล็กที่ประกอบด้วยสามีและพ่อ เพื่อพวกเขาจะทำหน้าที่เหมือนคณะผู้ปกครองในคริสตจักร คนเหล่านี้ต้องเป็นชายที่มีลักษณะนิสัยโดดเด่นและสัตย์ซื่อ พวกเขาจะทำงานร่วมกับทีมมัคคนายก คำนี้ในภาษากรีกแปลว่าทาสรับใช้ ชายและหญิงเหล่านี้เป็นคนที่นำและทำภารกิจต่างๆของคริสตจักร และพวกเขาจะต้องมีคุณสมบัติแบบเดียวกับเหล่าผู้ปกครอง ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคนเหล่านี้จะต้องดีจนเป็นที่ยอมรับ เพราะนั่นคือตัวบ่งชี้ว่าพวกเขามีความสามารถจะนำคริสตจักร ซึ่งเป็นครอบครัวของพระเจ้าได้ นอกจากนั้นวิถีชีวิตของพวกเขาทุกด้านก็จะต้องสอดคล้องกับเรื่องราวของพระเยซู ซึ่งจะถูกบรรยายถึงบทกวีตอนท้ายเกี่ยวกับการมาบังเกิด การตาย การเป็นขึ้นจากตาย การถูกยกย่องในฐานะกษัตริย์ของพระองค์ และการที่ครอบครัวใหม่ของพระองค์ได้แพร่ออกไปทั่วโลก คำแนะนำที่2ของเปาโลก็ยังเกี่ยวข้องกับปัญหาเจาะจง อันเกิดจากผู้นำที่ไม่ดีเหล่านี้ เขาเริ่มในการแก้ไขศาสนศาสตร์ผิดเพี้ยนพวกนี้ คนพวกนี้บอกให้คนอื่นเลิกกินอาหารบางประเภท โดยเฉพาะเนื้อสัตว์และไม่ให้แต่งงาน ซึ่งเปาโลเห็นว่าเป็นเรื่องที่ตลก ดังนั้น เปาโลเลยกลับไปยังปฐมกาลบทที่1เขาย้ำกับทิโมธีว่าการทรงสร้างทั้งหมดของพระเจ้านั้นดียิ่งนัก รวมทั้งอาหารและการแต่งงานด้วย เราควรรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดด้วยใจขอบพระคุณแด่พระผู้สร้าง จากนั้นเปาโลก็แตะปัญหาการดูแลหญิงม่ายของคริสตจักร ภารกิจสำคัญมากนี้ได้ถูกหญิงม่ายอายุน้อยที่ร่ำรวยบางคนเอาไปหาประโยชน์ พวกเธอน่าจะอยู่กลุ่มเดียวกับที่สร้างปัญหาในบทที่2 พวกเธอลงชื่อขอรับเงินสนับสนุนจากคริสตจักร แต่กลับใช้เวลากับการหลับนอนไปทั่ว ซุบซิบนินทา และทำให้ชื่อเสียงของคริสตจักรเสียหาย ซึ่งเปาโลรับไม่ได้เลย เขาบอกว่าหญิงม่ายสูงอายุที่ไม่มีครอบครัวดูแลเท่านั้นที่เข้าเกณฑ์ และกับคนเหล่านี้คริสตจักรควรจะสำแดงความรักและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพระเยซู จากนั้นเปาโลก็พูดถึงปัญหาในหมู่บุรุษสูงวัยในคริสตจักร ทิโมธีจะต้องเคารพความอาวุโสของพวกเขา แต่ไม่ควรเคารพในนิสัยที่ไม่ดีของพวกเขา ซึ่งดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์ พวกเขาทำให้ชื่อเสียงของคริสตจักรเอเฟซัสเสื่อมเสีย ดังนั้นด้วยความรักทิโมธีควรจะเผชิญหน้ากับพวกเขา และให้พวกเขาออกจากตำแหน่ง หากเขาเป็นผู้นำ แล้วตรงนี้เปาโลก็กล่าวแถมไว้อย่างน่าสนใจ นี่ไม่ได้หมายความว่าทิโมธีเองไม่ควรจะดื่มเลย ทิโมธีมีปัญหาที่ท้อง เขาควรจะดื่มไวน์สักแก้วกับอาหารค่ำในแต่ละวัน แล้วเปาโลก็พูดถึงปัญหาในหมู่คริสเตียนที่เป็นทาส บางคนไม่เคารพคริสเตียนที่เป็นเจ้านายของพวกเขา แน่นอน พระกิตติคุณทำให้ผู้เชื่อทั้งหมดในพระเยซูเท่าเทียมกัน แต่เปาโลคิดว่าความเท่าเทียมต้องถูกนำมาปฏิบัติอย่างเหมาะสม โดยไม่ส่งผลเสียต่อพันธกิจและคำพยานของคริสตจักร ถ้าคริสเตียนไปเกี่ยวข้องกับทาสที่ก่อกบฏ สิ่งเหล่านี้จะได้รับผลเสีย หากคริสเตียนจะเปลี่ยนแปลงสถาบันครอบครัวของโรม สิ่งนี้จะต้องถูกนำมาปฏิบัติอย่างเหมาะสม เพื่อเพื่อนบ้านของพวกเขาจะได้เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ใหม่เกี่ยวกับครอบครัวของพระเจ้าและไม่รู้สึกต่อต้าน จากนั้นเปาโลก็จบจดหมายฉบับนี้ด้วยการย้ำให้ทิโมธีเผชิญหน้ากับผู้สอนเท็จ ตรงนี้เปาโลเปิดโปงว่าแรงจูงใจของพวกนี้คือเงิน พวกเขาสะสมขยายฐานผู้ติดตาม แล้วก็เรียกเก็บเงินคนเหล่านั้นแพงๆสำหรับค่าคำสอนของพวกเขา ผู้สอนเหล่านี้ทรยศพระเยซู และคำสอนของพระองค์เกี่ยวกับความพึงพอใจและชีวิตที่เรียบง่าย เปาโลสอนบรรดาคริสเตียนที่มีฐานะในเอเฟซัสว่า จงมั่งคั่งในการทำดีและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จงมอบทรัพยากรทั้งหมดของตนให้กับจอมกษัตริย์เยซู และพระองค์คือผู้บันดาลใจให้กับบทกวีสุดท้ายนี้ ซึ่งบอกว่าพระองค์ทรงเป็นจอมกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง 1 ทิโมธีเป็นจดหมายฉบับที่สำคัญมาก ให้ภาพนิมิตที่บูรณาการเกี่ยวกับธรรมชาติและหน้าที่ของคริสตจักร สิ่งที่ชุมชนพระเยซูเชื่อจะกำหนดวิถีชีวิตของชุมชนนั้น รวมทั้งวิถีปฏิบัติของชุมชนในเมืองของตน ดังนั้นศาสนศาสตร์และความเชื่อของชุมชนจึงต้องถูกวิพากษ์อยู่เสมอและถูกสร้างขึ้นโดยพระวจนะและข่าวประเสริฐของพระเยซู สาธารณชนเข้าใจว่าคริสตจักรเป็นยังไงก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเปาโล คริสเตียนควรเป็นที่รู้จักในฐานะผู้คนเปี่ยมด้วยความสัตย์ซื่อโด่งดังว่าทำงานดีรับใช้คนยากจนและคนมีปัญหาทำทั้งหมดนี้เพราะความอุทิศทุ่มเทต่อกษัตริย์เยซูผู้เป็นขึ้นจากตายและนั่นคือสาระหลักของพระธรรม1ทิโมธี